สวัสดีจ้า หมกหน่อไม้พี่น้อง ใส่หมูสับ
แล้วก็ปล่อยเขามันตกใส่งก
ใส่เบคอน
ว่างเอาจะถือ
หมกใส่เบคอน ใบกะเพรา เครื่องต้มยำ ใส่เข้าไป ทัพพีที่โยออก ทัพพีที่โยเฮา แล้วเฮาก็ใส่ทีนี้ ขยำไป แป้งนัวจักหน่อย แป้งนัวเฮา แป้งนัวนิดนึง
ครับ
ครับ
ต้นกาแฟกระป๋อง
ครับ เอาเลยลูก เอาเลย น้ำปลาเฮาพี่น้อง น้ำปลาหน่อย
ใส่ถุงยาง
น้ำปลา
ไปเก็บใส่ถุงยางไว้แน่
ครับ
น้ำปลาเฮาใส่ เบคอน ขยำเข้ากัน
ป้า
ครับ
เอ๊ะต้นไม้
เออ ห้อยนั่นแหละลูก ห้อยเลย
ตัดมาแล้ว
เออ ห้อยไว้เลย สวยๆเลย เดี๋ยว ป้าจะเอาน้ำรด จะได้ดูเจริญหูเจริญตาซะหน่อย ยำเข้าไป คั่นเข้าไว้พี่น้องให้มันนัวเนาะ ใส่เบคอนนำ นี่คือเบคอนของเรานะคะ ใส่เบคอนไปด้วย ข่าตะไคร้ใส่เข้าไป นี่ หมกแบบง่ายๆนะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเฮ็ดลีลาวิ เพอร์เฟกต์เพอร์ฟอร์กนะเขา เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ สิหอมห่วยๆนิด เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าใส่จักหน่อย ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าเรา สิกินได้ หยอดจักหน่อย อืม บ่ต้องหยอดหลาย โอ้ย หอมแต่หอมว่ะ น้ำปลาร้าเมืองอุบล อุบลแท้ <coughs> อุบลราชธานี อุบลราชธานี ใส่ใบกะเพราแล้วพี่น้องเอ้ย พริกก็ใส่ไปแล้ว ใส่บ่หลายดอก พริกใส่หน่อยๆ ย้านยายเลากินนำบ่ได้ จ้า เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็สิไปตั้งไฟได้พี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะสุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย